สวัสดีครับ คุณอ้วยร้อยเรื่องวันนี้พาท่านมาชมมวยอีกไฟต์หนึ่งครับ ซึ่ง นะครับนัดนี้ก็พาท่านมาชมนะครับ นี่เป็นรายการนะครับกุนขแมร์อีกรายการหนึ่งครับ ซึ่งรายการนี้ไม่ใช่นวมครับ แต่ว่า เป็นมวยคาดเชือกครับนี่ ชมหน้าชมตาที่กำลังไหว้ครูโอ้โหนี่อย่างอ่อนช้อยแล้วครับ นะครับนี่การไหว้ครูก็เป็นการระลึกถึงนะครับคุณ ของครูบาอาจารย์ครับที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เรานะครับ แล้วก็เป็นการได้ยืดเส้นยืดสายไปในตัวครับ นี่ครับนี่โฉมหน้านักชกจากประเทศไทยครับนี่อายุ 35 ปี นี่ ครับมีชื่อว่าเพชรดำ ส.สุรเดชครับ นะครับการชกก็120 ไฟต์ครับสำหรับเพชรดำ อายุปีนี้ก็ 35 ปีครับ เด็กหนุ่มจาก จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ก็มาเจอครับเจ้าถิ่นจากกัมพูชาครับนี่เด็กวุ้นเส้นนะ กัมพูชาครับ วันนี้ก็โอ้นี่สูงยาวทีเดียวครับนี่นักชกจากกัมพูชาครับนี่ทนดารา เด็กหนุ่มจากกัมพูชาปีนี้ก็ 25 ปีครับก็อ่อนกว่า เพชรดำของเรา 9 ปีนะ สถิติการชกก็โอ้โหนี่ชกมาแค่ 24 ไฟต์ครับแต่ว่าโอ้โหนักชกจากประเทศไทยนี่ นะครับใน140 150 ไฟต์ได้ครับ เรียกได้ว่าโอ้โหเอาหน้าละอ่อนมาครับว่าโอ้โหนี่เรียก ได้ว่านักชกไทยนี่ แก่กว่าเห็นๆนะ โอ้นี่นักชกกัมพูชาครับนี่ได้สดวันนี้จะเอาความสดมาบดความชราอีกแล้วครับนี่จะบดความชราได้หรือเปล่าครับก็ต้องรอดูต่อไป เอาให้สัญญาณนะครับนี่ยกที่หนึ่งครับนี่เย็บซ้ายครับนี่เพชรดำทักทายด้วยเตะขวาครับ เพชรดำนี่ได้อ้วนนะโอ้โหนี่ได้หนาได้ประเภทว่าโอ้โหนี่กล้ามเนื้อดูปีกนะฮะ ไม่มีไขมันส่วนเกินนะเพชรดำนี่กล้ามเนื้อล้วนๆครับโอ้โหนี่ยกที่หนึ่งครับเริ่มขึ้นมาโอ้โหนี่รัดเอวครับใต้ปีก โอ้โหนี่พูดถึงว่าความแข็งแรงครับนี่ นะฮะเหลี่ยมเข่าในของเพชรดำนี่ก็ไม่ได้เป็นสองรองใครในยุทธจักรนี้นะครับ เรียกได้ว่า นัดที่แล้วก็โอ้โหนี่รถผ้าป่าคว่ำนะโอ้โห ชกกุนขแม5 ยกครับนี่ เตะเอานักชกกัมพูชาครับ จันบุญเฮือนนี่โอ้โห เรียกได้ว่านะครับนี่เข้าวินเห็นแต่ว่า โดนเตะก้านคอ แรกครับยกแรกครับ1 นาทีผ่านไปโอ้โห รูปร่างนี่ได้ลอยเห็นเลยครับนี่สำหรับทนดารา เสียบเข้าขวาครับนี่ตีเปาะแปะเปาะแปะครับในยกที่หนึ่งครับโอ้โหนี่ตั้งศอกแล้วครับแต่ว่าโอ้โหนี่ยังศอกไม่ได้ครับ วัดกันที่พละกำลังครับนี่ความแข็งแรงครับว่ายังไง พูดถึงประสบการณ์นะครับบนเวทีนี่โอ้โหนี่ไม่ต้องสืบแล้วครับนี่เพชรดำ ส.สุรเดช ชื่อนี้ใครไม่รู้จักครับโอ้โหยิ่ง นะครับนี่ศึกกุนขแมนะครับนี่ศึกคาราบาว ไอคู นะครับนี่มาริโกมีหลายรายการนะครับที่นักชกประเทศไทยนี่เดินทางมาชกครับ สำหรับนักชกกัมพูชารายนี้ครับนี่ล่าสุดก็ชนะนะครับน็อก อมตะกอกมลวัฒน์ครับนี่อมตะเป็นนักชกจากสุรินทร์อีกรายหนึ่งครับคือต้องโอ้ เดินทางไป เรียกได้ว่านี่ซ้อมเต็มเปรี้ยแต่ว่าโอ้โหนี่โดน นะครับเด็กหนุ่มจากกัมพูชาครับนี่ทนดารานี่โอ้โหนี่ศอกหน้าตานี่แหกยับเลยครับ แผลแตกครับนี่นักนั้นนะฮะนัดสำหรับเจ้าอมตะกอกมลวัฒน์ครับวันนี้ก็เดินทางมาเจอกับเพชรดำครับ ถ้าผ่านเพชรดำไปได้นี่ก็โอ้โห ถ้าผ่านเพชรดำไปได้นี่เรียกว่านี่เดินตามถนนนี่คนเรียกพี่เลยว่าอย่างนั้นนะ โดนตบบ้องหูไปทีนึงครับเพชรดำเตะซ้าย โอ้โหนี่ทนถีบยอดอกเลยครับ โอ้ยนี่สับศอกขวาครับ เวลากอดกันนี่จะใช้นี่ซอกคอครับนี่ เพราะว่านี่เอาหัวออกมานี่มีโอกาสโดนศอกนะครับต้อง หลบนะบอกหมดยกที่หนึ่งครับเนี่ยมัดเดึกที่มวย นะครับยกที่สองนะฮะกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ นี่เป็นนะรายการถ้าเป็นประเทศไทยครับก็จะเป็นรายการคาดเชือกครับนี่มวยไทยคาดเชือกครับ แต่ที่เขมรก็เป็นนะฮะสกุลเขมร คาดเชือกนะครับ ยกที่สอง เรียกได้ว่าวงในนี่เห็นนะว่านะครับนี่เบียดเสียดนะครับ อาวุธต่ออาวุธโดนต่อโดนครับนี่มียุบมีแผ่วนะสำหรับเจ้าทนดารา วันนี้ไม่ใช่จันดารานะเพื่อนนะจันดารานี่ เป็นหนังเรทนะตัวนี้เป็นนักชกกัมพูชาครับ ชื่อเพราะเหลือเกิน โอ้ในรูปร่างสูงยาวทีเดียวครับ เพชรดำนี่โอ้โหเรียกได้ว่าโอ้โหนี่ทรงมวยครับนี่คอสั้น เตี้ยล่ำนี่เป็นประเภท กระบือดื้อยานะฮะนี่นักชกอย่างนี้ครับบ้านเราก็พวกยอดเหล็กเพชรนี่นะโอ้โห เรียกได้ว่านี่ลำตัวคอนี่หาแทบจะไม่เจอว่าอย่างนั้นนะครับ มะขามข้อเดียว โอ้โหนักชกกัมพูชานี่โอ้โหนี่เสียบเข่าขวาครับโอ้โหนี่เสียบเข่าขวาแล้วก็ต่อยตามครับ เพชรดำเสียบเข่าซ้ายทีหนึ่ง งามหยดยอดครับโอ้โหนี่ ฮุกซ้าย ตะคัดซ้ายครับโอ้โหหมัดเคลี้ยงควายครับโอ้โห ต่อยซ้ายครับนี่ต่อยซ้ายครับโอ้โหนี่หมัดแลกเข่าครับ ว่ายังไงนะครับนี่เริ่มมองกรรมการแล้วครับนี่ เด็กหนุ่มนะฮะกัมพูชาเริ่มมองหน้ากรรมการแล้วเริ่มมองหน้าพี่เลี้ยงแล้วครับนี่โดนเพชรดำถีบซ้ายครับ โอ้โหนี่ว่ายังไงครับโอ้โหนี่เสียบเข่าซ้ายทีนึงครับ เพชรดำโต้เข่าขวาเบาๆครับ นะครับนี่ประสบการณ์24ไฟต์บนเวทีครับถือว่าโอ้โหประสบการณ์อันน้อยนิดนะจะมาพิชิตโอ้โห เพชรดำได้ยังไงครับ โอ้แต่ว่าด้วยรูปร่างที่สูงยาวครับนี่ แล้วก็ได้ความสดนะครับวันนี้โอ้ยโดนรัดเอวอย่างเงี้ยก็จบสิครับ นะครับเป็นอาวุธที่ถนัดของมวยเตี้ยกับมวยสูงครับในลูกรัดเอวครับรัดเอวแล้วก็พาไปล้มนะครับโอ้โหแล้วก็เอา นะครับน้ำหนักตัวนี่กดทับเข้าไปอีกโอ้ ไม่อยากพูดเลยโอ้โหโดนเพชรดำเสียบลูกนี้ครับโอ้โหนี่เข่าอ่อนเลยนะครับนี่นักชกกัมพูชาครับโอ้โห ว่ายังไงครับนี่ยกที่สองนะครับ จะหมดเวลาแล้วยกที่สองครับนี่ต่อยซ้ายต่อยขวาครับ เพชรดำ เพชรดำเป็นอย่างนั้นโอ้โห นี่ครับนี่เป็นโอ้โหลูกประสบการณ์ครับลูกนี้นี่อาศัยเหลี่ยมครับ แล้วก็ทิ้งในน้ำหนักตัวลงไปครับโอ้ ยกที่สองหมดยกนี่ดูนะฮะ รู้สึกว่ามีอาการนี่ป้อแปป้อแปแล้วครับนี่นักชกจากกัมพูชาครับนี่เด็กพี่วุ้นเส้นเขานะครับจันดารา โอ้ทนดาราครับไม่ใช่จันดารา ยกที่สามเริ่มขึ้นแล้วครับในตึกที่เบย เขาเปาะแปะเปาะแปะครับนี่กรรมการแยกครับโอ้ยออกอาวุธกันไม่มันเลยนะเอามากลางเวทีดีกว่า เตะซ้ายครับโอ้โหเพชรดำ ต่อยซ้ายครับ สองโอ้โหนี่โอ้โหต่อยซ้ายต่อยขวาครับมีทนดารา เพชรดำไปยังไงเพชรดำไปยังไงครับ เพชรดำนี่ตีเปาะแปะเปาะแปะครับกรรมการแยก เตะซ้ายทีหนึ่ง โอ้โห โอ้โหแลกกันมันแล้วครับตอนนี้นี่โอ้โหนี่ทนไว้ยังไงนี่ครับโอ้โหแลกศอกกันอยู่ที่มุมครับ ต่อยซ้ายครับนี่ทนขวาครับนี่โอ้โหนี่ศอกขวาศอกซ้ายครับนี่โอ้โหเพชรดำไม่ได้กลัวแล้วครับนี่แลกมาโอ้โหนี่เตะก้านคอครับโอ้โหนี่หยามกันเหลือเกิน สูงเท่าบาแต่ว่าโอ้โหนี่จะเตะก้านคอโชว์ครับนี่เพชรดำ ส.สุรเดชครับนี่เดินเข้ามาเสียบเข่าซ้ายครับ โอ้โห โอ้โหนี่ช็อตเมื่อกี้นี่แลกบ้าเลือดกันเลยครับ เสียบเข่าซ้ายครับโอ้โห ต่อยซ้ายครับนี่ ทนนี่ศอกขวาครับไม่ดูครับนี่โอ้โหกระทุ้งเข่าขวาครับนี่โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห อ๋อกรรมการไม่นับครับโอ้โหลุกขึ้นมาเร็วแต่ว่าโอ้โหนี่ก้นไม่ถึงพื้นครับแต่ว่าหัวทำมำลุกขึ้นมาครับนี่ใส่กันต่อครับนี่เพชรดำต่อยขวาครับทนต่อยขวาครับโอ้โห แลกต่อยครับทุ่มไหมทุ่มไหมครับโอ้กรรมการจับแยกก่อนครับ ยกที่3ครับนี่เหลืออีก1 นาทีนะ โอ้โหนี่จำตลอดยกกันหรือเปล่าครับนี่ทนดาราโอ้โหเดินมาสับศอกใส่เพชรดำครับโอ้โห ยก3นี่แลกศอกแลกเข่ากันแบบบ้าเลือดทีเดียวครับโอ้โหว่ายังไงเสียบซ้ายครับนี่เพชรดำโต้ยศอกขวาครับโอ้ยลูกนี้ก็โดนเป่านิดหน่อยครับเนี่ยขอโทษขอโพยกันนะครับ โอ้ยคนมันเตี้ยนะครับโอ้โหเตี้ยสูง มันก็ตีโดนเป้าแล้วครับ ถีบซ้ายครับเพชรดำว่ายังไงโอ้โหนี่ครับนี่อาศัยเหลี่ยมครับ ตอนนี้ด้วยวัยด้วยสภาพที่ร่วงโรยแล้วก็โอ้โหในยกที่3ครับนี่บวกกับเจอเด็กหนุ่มที่โอ้โหนี่ฟอร์มสดเหลือเกินครับ ทนดาราโอ้โหนี่โอ้โหฤาษีบทยาครับ ลูกนี้แต่ว่านี่โอ้โหโดนเหลี่ยมของเพชรดำครับนี่ฉากหลบแล้วก็เอาน้ำหนักตัวทุ่มลงไปครับโอ้โห เล่นกับใครไม่เล่นครับ โอ้นี่เพชรดำต้องออกมา footwork นะโอ้โหเพราะว่า ทนดาราในโจมตีหนักเกินครับ หมดยก ที่3ครับ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับว่ายังไงจับ1 2โอ้ยเสียบลูกนี้ครับโอ้โหเต็มเต็มครับ ปิดฉากแม่ช้อยแล้วครับนี่ลูกนี้นี่ครับนี่ดูต่อยซ้ายเต็มเต็มครับโอ้โห ทนดาราครับนี่โอ้โหนี่ต่อยขวา2หมัดครับแต่ว่าโอ้โหนี่เพชรดำสวนด้วยขวามันครับ เตะซ้ายครับ โอ้โหนี่ถีบครับนี่โดนเพชรดำต่อยซ้ายครับนี่ดีติดนะโอ้โหมีเถียงมีสวนครับทนโอ้โหนี่ศอกทิ้งทั้งวาเลยนะ อันตรายเหลือเกิน
មើលមើលតែលើកនេះឈ្នះឬក៏ចាញ់
หมดยกที่3ครับว่ายังไงกรรมการโอ้เพชรดำเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับนี่ขอบคุณมากครับที่กดไลค์นะครับขอบคุณมากครับผม